วันนี้ฝนตก แต่เช้าครับ น่าจะตกทั้งวัน ทำอะไรไม่ได้ครับ ต้องมา กางร่ม เก็บกะเพรา เก็บกะเพราสวยๆครับ เอาไปขาย โลละร้อยครับเด็ดใบขาย โลละร้อย กางร่มด้วยเด็ดด้วยครับ เด็ดยอดยอดสามวันแตกเก็บได้ทุกสามวันนะครับเอาเฉพาะที่มีดอก แบบนี้ครับ ยอดยาวๆก็เก็บได้ครับ กะเพราบ้านหอมไม่ใช่กะเพราใบใหญ่ตามท้องตลาดแม่ค้าชอบครับ ใบใหญ่จะราคาถูก แต่ใบเล็กๆเป็นกะเพรา ดั้งเดิม ใบเล็กหอมใส่ผัดกะเพรา อร่อย หอมมาก ฝนตก กะเพราชอบครับ แตกยอดงามทั่วไป เด็ดได้ทุกวันครับขายได้ทุกวันวันละโลสองโลขายได้หมดครับ ช่วงนี้กะเพราหายาก เพราะน้ำ ที่เคยท่วม แถวภาคกลางภาคอีสาน ก็ทำให้กะเพราพืชผักต่างๆแพง กะเพราโหระพานี่ราคาแพงกว่าทุกปีครับ เพราะแม่ค้าอาหารตามสั่ง จะชอบสั่งมาครับ เอาไปขายในตลาดนี่ขายดี เขาจะไม่ใช้กะเพราใบใหญ่ใช้แต่ใช้น้อยครับ กะเพราใบใหญ่ผมก็ปลูกไว้ครับแต่น้อย เพราะอันนี้เป็นกะเพรา ที่ โรยเม็ด ต่อๆกันมาครับ มีไม่ขาด ปลูกไว้ทุกที่ผสมกับพริก ส่วนพริกก็มีครับ แต่ยังเก็บไม่ได้ดกไหมครับ พริกหอม แทรกกันทุกที่ครับทุกแปลงจะปลูกพริกผสมกะเพรา แปลงนี้ยังเก็บไม่ได้ต้องรออีกสักพัก เม็ดอย่างเล็กโลละสองร้อย สองร้อยกว่า เป็นพริกหอม พริกเผ็ดมาก ทำน้ำจิ้ม ซีฟู้ด ต่างๆ การเกษตรทำแล้วไม่มีอดนะครับ อย่างน้อยพืชผักล้มลุกเช่นกะเพราโหระพา จะ มีรายได้ทุกวัน กินนั่นไม่ต้องห่วงครับกินเหลือกิน ต้นเดียวก็กินไม่ไหวอันนี้ปลูก เป็นแปลงๆก็ขายได้ครับ มีหลายแปลงก็ทยอยขายได้ ไม่มีอะไรครับคลิปนี้เพราะฝนตก ไปถ่ายทำอะไรมากไม่ได้ นี่ยืนกลางร่ม ฝนก็ยังจะ สิมๆอยู่ครับตกไปปล่อย ก็พามาชมกะเพรา ดินดีครับแถวนี้ดินเคยแข็งแต่ผสม ใบไม้ใบหญ้าแห้ง ฟันทิ้งไว้ผสมกับดิน ตอนหน้าแล้งแล้วก็เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัว มาใส่ ก็จะได้ ปลูกกะเพราโหระพาแบบงามๆโหระพามีอยู่อีกแปลงหนึ่งครับ ไม่ได้อยู่แปลงนี้ โรคไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ครับกะเพรา ดอกนี้ถ้าปล่อยให้แก่อันนี้ยังไม่แก่นะครับถ้าปล่อยให้แก่ยังไม่แก่มาก เราก็เอาไปโรยได้ครับอย่าถ้าแก่มากก็จะร่วงหล่นนะครับอย่าให้ถึงกับแก่มาก แบบนี้ แก่มากเม็ดร่วงไปแล้วเอาไปโรยก็ไม่ค่อยดีครับต้องเอาแบบ กลางๆสีน้ำตาล แบบนี้ก็ โรยได้ครับ แบบนี้โรยได้มีแก่ผสมกัน โรยเม็ดเขาจะยังไม่ร่วงหมดเราก็ไปโรย ที่ดินแบบพรวนไว้จะขึ้นหมดครับพอรดน้ำ ก็ ฝากไว้ครับ คลิปวันฝนตก ปลูกกะเพราขาย ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ติดติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับขอบคุณครับ